สวัสดีครับเพื่อนๆในช่องครับวันนี้มารีวิวสินค้าออนไลน์กันอีกชิ้นหนึ่งครับ น้องอรุณเพิ่งมาส่งให้เมื่อครู่นี้เองนะครับ ก็เป็นอุปกรณ์ที่ผมสั่งมาสำหรับปลูกต้น แคคตัสนะครับ ก็ status ตรงขนส่งตรงนะครับแพ็กเกจก็ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเขาส่งมาครบตามที่ผมสั่งหรือเปล่านะครับเป็น อุปกรณ์ปลูกแคคตัสนะครับ วันนี้ผมจะเอา คัตเตอร์โททาลนะครับเป็นคัตเตอร์คางหมูนะครับเอามาตัดรีวิวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัว แพ็กเกจกันครับ ตัวแพ็กเกจเขาก็ส่งมาใส่กล่องพลาสติกอย่างดีนะครับไม่มีเสียหายอะไรทั้งสิ้นนะครับ ก็กล่องใหญ่หน่อยเพราะว่าผมสั่งไว้หลายอย่างนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูกันครับ ใช้คัตเตอร์คางหมูของ Total นะครับซึ่งผมมีหลายเล่มมากก็จะใช้ประโยชน์นะครับในการ unbox สินค้านะครับ คมแล้วก็มีน้ำหนักดีนะครับ ก็ของก็เต็มตามนี้เลยนะครับ เป็น กระถางนะครับตัวนี้น่าจะเป็นกระถาง2นิ้วนะฮะ ชุดหนึ่งเขามี100ก็เขาสั่งเป็นร้อยนะฮะก็เยอะเลยอ่ะ นี่นะฮะ ในนี้ก็มีแต่กระถางนะฮะ อ๋อนี่มันคนละล้านนะฮะ อันนี้เป็นกระถาง3นิ้วนะฮะไม่ใช่2เป็นกระถาง3นิ้ว ก็ในกล่องมีแต่กระถางนะครับผมลืมไปผมสั่งไว้2ล้าน ร้านนี้เขาก็แล้วนี่กระถาง2นิ้วนะครับเอาไว้สำหรับเพาะต้นกล้านะครับ นี่นะเป็นกระถางสี่เหลี่ยม กระถางสี่เหลี่ยม2นิ้วนะครับ ก็สั่งมาครบนะฮะ นี่นะฮะ ไม่หยิบออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเอามาเป็นตัวอย่างให้ดูสัก1ชิ้นนะฮะ อันนี้กระถาง2นิ้วอันนี้กระถาง3นิ้วนะฮะ มาแบบนี้เลย ใช้กันยาวๆไปเลย นี่นะฮะ ก็เต็มที่กันไปเลยฮะ มากันแบบเต็มๆ ก็เป็น อุปกรณ์สำหรับ ปลูกแคคตัสนะครับ ก็มีกระถาง2นิ้วกับกระถาง3นิ้วนะครับ ก็เขาก็ส่งมานะฮะ2นิ้วก็จะเป็นสี่เหลี่ยม ซึ่งผมว่ามันเล็กไป <laughs> มันเล็กไป แต่ก็เหมาะสำหรับที่จะ ใช้ในการ ปลูกแคคตัสที่มีหัวขนาดเล็กนะครับ นี่นะฮะกระถาง2นิ้วปลูกแคคตัส แล้วก็อันนี้กระถาง3นิ้วเป็นหกเหลี่ยม แปดเหลี่ยมกระถางแปดเหลี่ยมนะครับ เขาก็ส่งมาครบตามสั่งนะครับ ก็เป็นกระถางแคคตัส ผมเอามาก็สั่งมาเป็นร้อยอ่ะ ไม่รู้ทำไมสั่งเยอะ <laughs> นี่นะฮะ ในกล่องก็ส่งมาครบ ก็คงไม่นับหรอกครับเพราะมันเยอะมาก ก็รีวิวเอาไว้สั้นๆให้กับเพื่อนๆในช่องนะครับ นี่นะฮะกระถางแคคตัส ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามชมคลิปให้กำลังใจมาตลอด เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณมากครับ และสวัสดีครับ